ขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม วันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติประจำปี 2568 ในวันนี้
วันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติประจำปี 2568 ในวันนี้กิจกรรมวันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยแห่งชาติ เป็นกิจกรรมที่ดีเป็นแนวทางในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาที่ถูกต้องเป็นการกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกให้คนไทยทั้งชาติได้รู้จักและตระหนักในคุณค่าของภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยอันเป็นภูมิปัญญาประจำชาติ
บริการสุขภาพสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี